สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ฮานอยเลขวิน วันที่ 10 เดือน 3 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผมนะ ไม่มาเลยนะ ไม่มี2มาเลย ไม่มาสักหน่อย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ ให้สองงวดก็ไม่มาทั้ง2งวดเลย ในส่วนฮานอยเลขวินครับผม ฮานอยเลขวินนะ เมื่อวานนี้ใครจับบนนะ เอาไปจับบนได้2นอย เอาไปจับล่าง ก็ได้2ฮานอยเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจ 72148 2มา1มา เข้าบนนะล่างไม่มาเลย <laughs> ให้8อยู่นะ เน้น8อยู่แต่ไม่มี48เนาะ ฮานอยพิเศษ 87166 ไม่มาเลยเนี่ย ไม่มาเลยหลุดเลย ฮานอยปกติ 81879 นะ เมื่อวานเนาะ 7มานะ เน้นถูกอยู่ 79 เข้าล่างบนไม่เข้า ฮานอย VIP 63473 73 นะ 7 มา 3 มา 64 34 เนาะ 34 3 มานะ 4 มา VIP นี่มาบนล่างเนาะ จับบนก็ได้จับล่างก็ได้ ล่างมา2นอยเป็นปกติกับ VIP บนมาเป็น VIP กับเฉพาะกิจ มาตามกันต่อครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียว ไม่ยอมแพ้นะวันนี้ มา2ตัวเดิมนี่แหละมา ขอจับ2อีกนะ ถ้า2ไม่มานี่จะไม่จับละ2นะครับก็จะมี 24 27 29 26 20 2 25เนาะ 21แล้วก็23 ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ2 4 2 7 2 9แล้วก็20รอบที่เน้นนะก็จะเป็น เหมือนเดิมนี่แหละ ปกติกับ VIP นะ ขอให้มาด้วยนะวันนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขวินครับผม เลขวินเนาะ เลขวินก็4น้อยเลยเนาะ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับก็จะมี3 1 5 3 1 5 9 0 7 4 3 1 5 9 0 7 4ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี4 3 7 4 3 7 9 1 9 1 0 2 4 3 7 9 1 0 2ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกติก็จะมี6 7 1 6 7 1 0 4 2 9 6 7 1 0 4 2 9ต่อไปก็จะเป็น VIP ก็จะมี1 2 3 6 7 8 4 1 2 3 6 7 8 4นะครับผม ก็เรียบร้อยครับผมนะมีเท่านี้สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็เลขวินนะ วิธีการเล่นก็คือนำเอาตัวเลขทั้ง7ตัวนี้มาจับวินกัน เอาไปจับ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับบนหรือว่าล่างเท่านั้นเนาะ ถูกใจบนก็เล่นบนมาเลยครับผมนะถูกใจล่างก็เล่นล่างมาเลยเนาะ ถ้าถามผมนะผมก็เน้นล่างนะ ชอบล่างเนาะเล่นอัน ลุ้นไวๆจะได้จบไวๆนะ ล่างไปเลย ถ้าถูกนะทุกคนถ้าหากว่ามานะก็ได้กำไรอยู่นะ 42 ได้ 95 นะลบ 42 นะกำไรอยู่นะ ถ้าหากว่ามานะ ก็ลองดูเนาะ เลขวินนี่เหมือนจะมาดีด้วยนะเนี่ย อ่ะลองดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ